ถ้าเกษียณด้วยเงินปันผล 90% จากเงินปันผลทั้งหมด แล้วอีก 10% เอาไปลงทุนต่อทบต้นเพื่อให้ปีถัดไปได้ปันผลที่มากขึ้น
ครับ
แบบนี้มีความเป็นไปได้ที่จะชนะเงินเฟ้อหรือเปล่าครับ
อ๋อแน่นอนถูกต้องครับ เอ้ยขอโจทย์ทั้งหมดอีกทีได้ไหมครับเบิร์ตขอโทษทีขอฟังละเอียดอีกรอบหนึ่ง
ถ้าเกษียณด้วยเงินปันผล 90% จากเงินปันผลทั้งหมด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอตีความตรงนี้อีกทีได้ไหมเบิร์ตพี่ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
แล้วอีก เออผมก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าเกษียณด้วยเงินปันผล
อ่ะ
90% จากเงินปันผลทั้งหมด แปลว่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ดึงออกมาเหรอ
คืออาจจะหมายถึงว่าเกษียณแล้วก็เอาเงินปันผลเนี่ย 90% มาใช้
อ่าอ่าอ่าเออผมเข้าใจ
แล้วก็อีก 10% เอาไป reinvest พอไหม อ่า
เพื่อให้ปีถัดไปได้ปันผลที่มากขึ้น
เออ
แบบนี้มีความเป็นไปได้ที่จะชนะเงินเฟ้อหรือเปล่าครับ
อ่า เออไอเดียนี้น่าสนใจนะครับทีนี้นี่คำนวณได้เหมือนกันเบิร์ตคำนวณได้เหมือนกันนะครับ มาดูคำนวณกันนะครับวันนี้เราคำนวณกันยับยับเลยนะครับ นะประหนึ่งว่าเป็นคลาส ติวเข้า มหาลัย <laughs> นะครับสมมตินะครับ ทีนี้ตัวเลขนี้จะพอหรือไม่พอเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้เบิร์ตนะคำถามนี้น่าสนใจมากนะเบิร์ตเป็น scenario ที่น่าสนใจนะครับสมมติเราบอกว่าเราเนี่ยได้ dividend div yield แล้วกันนะ เท่าไหร่ key point เนี่ยมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เราได้ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ครับเบิร์ต key point เลยสำคัญเลยนะนี่ข้อแรกนะข้อแรกนะได้ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
dividend yield กี่เปอร์เซ็นต์นะครับข้อที่2เราเลือกธุรกิจอะไร
อืม
เลือกธุรกิจอะไรคือความหมายคืออะไรครับ ผันผวนไหม ถ้าผันผวนเนี่ยบางทีนะมันอาจจะไม่พอกินก็ได้นะถ้าวันที่กำไรเขาลดลงไปจริงไหม
อืม
นะครับแล้วก็2คือเติบโตไหม เติบโตไหม ผันผวนไหมเติบโตไหมนะครับ นี่คือ factor ที่2เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดนะเพราะคำถามนี้ก็ไม่ได้ mention มานะโอเคทีนี้หลักๆในพี่พูดเรื่อง dividend yield ตัวเดียวพอนะครับทีนี้มันอย่างนี้เบิร์ต สมมติ dividend yield เนี่ย ในกรณีที่ ปันผลไม่เพิ่มขึ้นแล้วกันนะพี่สมมุติให้ตัวเลขแรกคือ 5% ก่อน starter เลย 5% นะ 5% นะสมมุติเราบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราเนี่ยนะมีเงินต้นอยู่1 ล้านบาท ใช่ป่ะเนี่ย
อืม
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เติมศูนย์
เติมศูนย์เพิ่มอีก1ตัวโอเคนะ1 ล้านบาทนะครับ เปอร์เซ็นต์เราเนี่ยได้ 5% 5% เดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์โอเค
เดี๋ยวนะผมอ่านโจทย์แล้วมันจะไปพอเงินเฟ้อได้ไงวะในเมื่อเราเอาแค่10%ของทั้งก้อนไป
นี่ไง ใช่ใช่เข้าใจ
ลงทุน เออ
นี่เดี๋ยวคำนวณให้ดู สมมติเราได้ปันผลมา 50,000 บาทใช่ป่ะทั้งปีใช่ป่ะเบิร์ต แล้วเราเนี่ยใช้
เออ
ใช้ 90% ถูกปะล่ะ
เออเอาออกมา
ก็คูณไป 0.9 ถูกไหม
เออ เอามากินใช้อา
เอามากินใช้นะ 45,000 อันนี้สมมติแค่ล้านเดียวนะครับก็หาร12ไปอีกทีนึงนะช่างมันนะนะ ไม่ดูต่อนะหลักๆคือจะเอาไป ลงทุนต่อนี่ 10% ก็คือเท่าไหร่ 50,000 ลบ 45,000 เหลือ 5,000 บาท นี่นั่นแปลว่าในปีที่2นะในปีที่2นะนี่คือปีที่1อันนี้ปีที่1เนี่ยเริ่มงง นี่คือปีที่1
อืม
เฮ้ย ปีที่1นะครับ หรือพี่ว่าเราก็สตพนะคำนวณให้มันเห็นชัดๆไป1ปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5จะได้รู้ว่ามันจะชนะเงินเฟ้อได้หรือเปล่านะครับปีที่2เนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่นะเบิร์ต
ก็1,500,000
ปีที่1เนี่ยมันจะมี1ล้านนะครับปีที่1อุ้ยเดี๋ยวนะ ปีที่1มี1ล้าน นะปีที่1 มี1ล้าน
ครับ
ปีที่2เนี่ยคือมันจะเป็น1ล้านเงินต้นบวกกับอีเงินที่เรา reinvest เมื่อกี้ 5,000 บาท เป็น 1,500,000 บาท
อ๋อ ครับ
แล้วเหมือนเดิมนะปันผล 5% นะเราก็เอานี้คูณ 0.05 5% เหมือนเดิมครับใช้
อืม
90% ใช้ 90% คำถามสิ่งที่ต้องดูตรงนี้ครับนี่ดูก้อนนี้เบิร์ตดูก้อนนี้ว่าก้อนนี้มันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
มาดูกันครับ 0.5% ครับผม
อืม
ก็แปลว่าพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอทีนี้พี่คิดว่าประเด็นนี้อยู่ที่ dividend yield อันนี้เราพูดกันถึง 5% แล้วถ้าพูดถึง 6% ล่ะนี่เดี๋ยวตัวเลขดันผิดแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อตัวเลขนี้มันต้องเปลี่ยนด้วย คูณ 6% โอเค 0.6% ครับเบิร์ตเห็นไหมเบิร์ตเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้ว dividend yield มีผลด้วยครับเบิร์ต ถ้า 8% เห็นไหมก็
อืม
0.8% ชนะยังก็ยังไม่ชนะ แต่พี่คิดว่าเราน่าจะเห็นแล้วไงเบิร์ตว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
<laughs>
dividend yield กับการใช้อันเนี้ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่าสัมพันธ์กันสัมพันธ์กัน นั่นแปลว่ามันจะพอไหมจะพอก็ต่อเมื่ออะไรครับ ต้องเพิ่ม การลงทุนต่อเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะซื้อหุ้นที่ dividend yield
100%
เฮ้ยไม่ใช่ 100% ไม่ต้อง 100พี่คิดว่า30
อาๆ 50
เดา30พอเปล่าวะ นี่เป็น 0.7 แป๊บหนึ่งนี่เห็นไหม
อ๋อ
30% ได้อยู่
อืมๆๆๆๆอืม
ครับผม ก็อาจจะต้องลงทุนเยอะขึ้น อันนี้อย่าลืมนะเบิร์ตอันนี้พี่ยกตัวอย่างที่ 8% นะ dividend yield อะแล้วถ้าเราได้แค่6
ก็คือสมมุติเราได้เงินปันผลสมมุติว่าเราได้
<laughs> ก็หย่อนอีก
Dividend yield 5% เนี่ยสมมุติว่าเราได้5%คือถ้าเราแบบ ถ้าเราเอามา reinvest แค่ 10%
เออ
ผลตอบแทนก็คือ หาร 10 ไปอะถูกเปล่า
0.5 นั่นแหละหาร10นั่นแหละใช่ถูกต้อง
เออก็หาร 10 จากไอ้ 5% เข้าไป
ใช่ ถ้า 5%แล้วอยากได้
ซึ่งมันก็ต้องไม่พออยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องถ้า5%แล้วอยากได้ชนะเงินเฟ้อก็ต้องลงทุนต่อ
อืม
40%
อืม
อืม
เออแต่ก็เป็นสมมุติฐานที่น่าสนใจว่าถ้าปรับไอ้ตัวเลขลงทุนต่อเนี่ย
40 ใช่ ใช่ๆๆ
ที่มันไม่ต้อง 100อะไม่ได้แบบเอาไป reinvest หมดแล้วจะกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆถึงบอกว่าพี่ถึงพูดไงเบิร์ตว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะง่ายกว่าไหมครับ
เออ
ถ้าเราเลือกหุ้นที่มันเติบโตด้วย
อืม
ถูกไหมมันไม่ต้องเติบโตเยอะเลยเบิร์ตถ้ามันเติบโตได้แค่ 2-3%ต่อปีเราก็ happy แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
มันง่ายกว่าไหม
<chuckles>
ถูกเปล่า เราหาหุ้นที่มันยังเติบโตได้อยู่อะ
อืม
เออแค่กำไรมันโตปีละ2%เราก็ happy แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่เปล่าแค่นี้ก็เอาชนะเงินเฟ้อได้แล้วไงใช่ไหมครับ
อืมๆจริง
อืมครับผม ง่ายกว่าอันนี้คำนวณยากหน่อย <chuckles>
เออ
เออ จ้ะประมาณนั้นครับ
เทคนิคสายเทคนิคเยอะ <laughs>
อืมสายเทคนิคเยอะ
เทคนิคเพลาๆ
<chuckles>
<chuckles> อืม
เนี่ยเราก็ชอบมาเขาเรียกว่า ทำให้เด็กสายคำนวณอยากคำนวณ <laughs> พอพูดตัวเลขปุ๊บแหม <chuckles> ในหัวนี่ปิ๊งๆเลย
<chuckles> เออๆ
แต่คำนวณมาแล้วจริงๆแล้วไอ้ทำอย่างอื่นง่ายกว่าเบิร์ตเนาะคือเราหาหุ้นที่มัน ยังมีศักยภาพในการเติบโตได้อะน่าจะง่ายกว่าปีแค่2-3ปีละแค่3-5%เนี่ยหาธุรกิจที่มันสามารถเติบโตตาม GDP ได้ไปเรื่อยๆนี่พี่ว่าก็โอเคแล้ว
อืมๆ
ใช่ไหมครับก็โอเคแล้วก็พยายามตัดความเสี่ยงอื่นๆออกนะเบิร์ตนะตัดความเสี่ยงเรื่องสัมปทานออกดีไหมนะตัดความเสี่ยงเรื่องสัมปทานออกตัดความเสี่ยงเรื่องประชาชนประชากร decline เนี่ย เรื่องนี้หุ้นอะไรที่จะได้ผลกระทบกับเรื่องนี้ชัดๆเงี้ยก็ตัดเรื่องนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ